เจริญทั้งกายทั้งใจ เจริญในธรรมนะเจริญในคุณงามความดี ทำคุณงามความดีเป็นมาตรฐาน ถ้าใจมันไม่ชอบดีต้องควบคุมให้มาก ไม่ใช่ไปควบคุมแต่ภายนอกนะ กายก็มัดเอาไว้ใส่กุญแจเอาไว้ ไม่ให้ไปทำลายคนอื่นเลยด้วยความสะดวก แต่หัวจิตหัวใจเราเนี่ยใส่กุญแจไว้ได้ไหมล่ะไม่ได้ มันก็เที่ยวปัดเที่ยวเหวี่ยงเที่ยวนั่นอยู่นี่อยู่ลักษณะอย่างนี้ ใจนี้เป็นใหญ่เป็นประธาน ถ้าควบคุม หอบังคับเนาะเรียกว่าหอบังคับ หัวจิตหัวใจเราได้เนี่ยอย่างอื่นก็จะตามมา แต่หัวจิตหัวใจกักบริเวณได้ไหมล่ะอย่างนี้เป็นต้นระหว่างกายกับใจ มันก็ต้องสัมพันธ์กันนะเนาะใจนี่เป็นนาม มันจะวิ่งไปไหนก็ได้ มันจะไปด่าใครก็ได้มันไปชมใครก็ได้ มันจะไปเกลียดใครก็ได้ แต่ถ้ามันไปเกลียดไปชังเนี่ย เรายังส่งเสริมมันอยู่ไหมเรา ถ้าไปส่งเสริมอยู่โอ้ยุ่งเลย หัวจิตหัวใจมันไปมันไป มันเที่ยวไปเที่ยวมา กายบางทีก็นอนอยู่นี่นะ จิตจริงๆเนี่ยความคิดมันโง่นะแล้ว ธรรมะมันอยู่ตรงไหนล่ะ อันนั้น มันต้องควบคุมมันนะ ถ้าขนาดฝันยังไปทำร้ายคนอื่น ฝัน ก็ยังไปดีใจ หัวจิตหัวใจต้องฝึกแล้วแหละถ้าธรรมะโดยหลักคำสอนจริงๆนะเกลียด ชังก็ไม่ดี ถ้าสมมติมันดีทีนี้ก็ไปหลงมันอีกทีนี้ ท่านถึงเปรียบเทียบอยู่เสมอเสมอว่า เสียงพิณ สายพิณ ตึงมากก็ไม่ดีหย่อนมากก็ไม่ดีระหว่างความดีกับความชั่วระหว่างความทุกข์กับความสุขก็เหมือนกันถ้าไปติดสุข เมื่อทุกข์มา ยุ่งเลยเรายุ่งเลยเราต้องคิดเหนือสุขเหนือทุกข์ได้มันอ้าวถ้าทุกข์ตายไปนี่ก็สุขมาแทนที่ถ้าตาสุขไปเนี่ยตาทุกข์ก็มาแล้วถ้ายายทุกข์มาเนี่ย ตาสุข ไม่ได้มา มันอยู่ทับซ้อนกันไม่ได้ ก็เลยทั้งคิดตรงไหนทีนี้ เกลียดก็ไม่ดีไงรักจนหลงหลงจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้นแล้วก็กลับมาทุกข์อีกแล้ว มันมีสองฝั่งนี่เราก็เลือกได้โอ้ตอนนี้มีความสุข มันก็อยู่ความทรงจำของเรานะวันนี้มีความสุข วันนี้ทานข้าวอร่อยนะ วันนี้ลูกหลานทำถูกใจ แต่วันไหนวันใดวันหนึ่งที่เผื่อเขาทำให้ถูกใจเราไง วันนี้ก็มีความสุขสบายอยู่นะ เวลานี้เผลอแป๊บเดียวทุกข์มาแทนที่แล้ว ยุ่งเลยทีนี้ อย่างยกตัวอย่างที่ท่านสวดกุศลากุศโลบายนะกุศลาแปลว่าไม่บาปเนาะเป็นบุญเป็นกุศลอกุศลาเนี่ยโอ้โหตรงกันข้ามเลย บาป ไม่ดีไม่ดี แต่คำว่าอัปยากตาทีนี้ ไม่บาป แล้วก็ไม่บุญ มีบาปแล้วก็ไม่ทุกข์เกินไปมีทุกข์แล้วก็ไม่ทุกข์เกินไปมีสุขก็อย่าไปหลงสุขจนเกินไปหวานเป็นลมขมเป็นยา หวานนี่เราชอบเลยเนาะส่วนมากเราก็ชอบชอบชอบแต่มันก็เป็นโทษเหมือนกันนะ แต่ถ้าขมมันเป็นยา ท่านนึกบอกคำด่าสักคำหนึ่งบางทีดีกว่าคำยกย่องเป็นร้อยคำพันคำอะเนาะ โดนด่าโดนติอะไรนะ แต่ต้องบัณฑิตนักปราชญ์นะ แต่ถ้าคนพาลติกันเอาแล้วทีนี้ มันจะจบยังไงเนี่ยถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนดีฝ่ายหนึ่งเป็นคนชั่วมันก็พอไปได้แต่ถ้าดี ทั้งสองคนเลย ถ้าสมมุติว่าเราก็ดีเขาก็ดี มันก็ไปกันได้ไปแนวทางเดียวกันได้ แต่คนหนึ่งเป็นคนพาลอีกคนหนึ่งเป็นคนพาลเป็นโจรเป็นผู้ร้าย อีกคนหนึ่งเป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์ เราจะทำยังไงทีนี้ ทำไมโลกอันนี้มันประกอบด้วยสิ่งเหล่านี้มันมีสิ่งเหล่านี้ให้เราใคร่ครวญให้เราทบทวนไง เลือกได้ทีนี้ แต่ถ้าเราจะไปเลือกเอาไม่ตายไม่ได้นะ เลือกเอาไม่เจ็บมันเลือกไม่ได้ตรงนั้นนะ เพราะเขาตีกรอบไปแล้ว เขาปักหมุดไปแล้วอย่างนี้เป็นต้นเราเลือกที่จะทำดีได้เนื้อมีหนัง แล้วก็ยืนอยู่ได้ พ่อแม่ให้กายเราเกิดมา ให้คำชี้แนะไว้ตั้งเยอะแยะไปหมดเลยก็มันลำดับชีวิตนะเนาะโอ้ปฐมวัยก็อยู่สบายมัชฌิมวัยก็สบาย ตอนอายุมากแล้วครบถ้วนบริบูรณ์แต่บางคนมีเฉพาะปฐมวัย คือความสุขภายนอก ทางโลกโลกียะมีบ้างทดสอบลองแล้ว เราก้าวไปในวงจรแล้วก็ถอยกลับมา ถ้ารู้เท่าทันเนี่ยมันก็ง่ายมันก็ดีอยู่ แต่บางคนไม่ ก้าวไปแล้ว ในเมื่อก้าวผิดแล้วไปเลย ไปหมดเลยคนที่มีสาระ ในชีวิตมากกว่าคนที่ไม่มีสาระไหม เราต้องประเมินนะใช่ไหมก็ความหลงเนี่ยเป็นเหตุมากๆเลยนะ หลงตัวหลงตน หลงคนอื่นหลงตัวเอง คนต้องจบปริญญาถึงจะทำดีได้ ถึงจะเป็นคนดีได้ คนไม่เป็นปริญญาเป็นคนดีไม่ได้หรอกมันใช่ไหมไม่ใช่ คนจบม.ต้นม.ปลายเป็นคนดีไม่ได้หรอกก็ไม่ใช่อีกแม้แต่ไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษาเลยนะ แต่ศึกษาเกณฑ์ชีวิตของตัวเองจนกระทั่งที่สุดก็ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้แล้วก็ เข้าใจเรื่องการปฏิบัติแล้วลงมือปฏิบัติแล้วก็ได้ผลจากการปฏิบัติ แต่บางคนเรียนมาเฉยๆถ้ามีแต่ในกระดาษเฉยๆมีแต่บนกระดานดำเฉยๆมีแต่ คำพูด ของคนที่เกิดก่อนบรรพบุรุษของเราครูอาจารย์ของเรามาบอกเฉยๆแต่เราไม่ได้นำมาประพฤติปฏิบัติมันจะได้ประโยชน์ไหมล่ะถ้าพูดถึงตามหลัก มันก็ไม่ได้ประโยชน์ คิดได้แต่ยังไม่ได้ทำไง ทำแล้วแต่ยังไม่ได้ผลไง เพิ่งเริ่มใหม่อย่างยกตัวอย่างจะไปตั้ง โรงงานย่อมๆอุตสาหกรรมย่อมๆเพิ่งเริ่มต้นเพิ่งลงทุน ถ้าเราไปหยุดอยู่ที่นี้ไม่ก้าวต่อไป ทุนก็หายกำไรก็หด แต่เราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าก้าวต่อไปเนี่ยมันจะได้กำไรไหมเนี่ยมันจะได้ทุนคืนไหมอย่างเป็นต้นอย่างเงี้ย ชีวิตของเรามันมีกายกับใจเป็นต้นทุนอยู่แล้ว หลวงพ่อคงไม่บอกไม่จำเป็นต้องเรียนหรอกถ้าเป็นคนดีมันก็ใช่อยู่ ถ้าไม่ได้เรียนไปเป็นคนดีทุกคนได้ไหมล่ะ มันก็ไม่ใช่ บางทีเรียนจบก็มาเป็นโจรบางคนไม่ได้เรียนก็เป็นโจรอย่างนี้ยุ่งเลย เพราะแม่ครูบาอาจารย์อีกรุ่น อ่านหนังสือก็ไม่ได้ก็ช่างชื่อเสียงให้ แล้วคนเคารพบูชา ค่อนบ้านค่อนเมืองค่อนโลกค่อนแผ่นดินนะอย่างนี้เป็นต้น อีกคนบางคนอ๋อ ภาษาไทยก็ไม่ได้เลย แต่เขาเป็นคนดี อ่านก็ไม่ได้เขียนก็ไม่ได้ จำเอา จำมาแล้วก็เข้ามาปฏิบัติ หลายๆคนนะ ที่ปรากฏการอยู่ในสังคมที่ปรากฏอยู่ต่อ สังคมอะไรเนี่ย ก็ต้องเยอะแยะไปหมดใช่ไหมล่ะ ถ้าจบปริญญา จบมหาปทไหนก็ช่างปทสูงสุดปท9ถ้าเป็นคนดีมันก็ดีเท่านั้น ถ้าไม่เป็นคนดีก็แย่ เรียนมาเสียเปล่าไม่เป็นคนดีเลยอีกประเภทหนึ่งที่นี้เรียนก็รุ่มๆดอนๆ แต่ก็ผ่านไปได้อยู่ แต่มันไม่ถึงขั้นสูงสุด ตามหลักสูตร เราได้แค่นี้ปริญญา เข้ามหาวิทยาลัยนั่นนะ เป็นคนดีทุกคนไหมก็ไม่ใช่ คนจบต่ำๆนี่คนไม่ได้เรียนนี่นะ เป็นคนดีทุกคนมันก็ไม่ใช่อีกไม่ใช่ มันก็ผสมกันอยู่ในโลกกันนี่นะอยู่ในโลกถ้าบอกคนดีโอ้โหเด่นแล้วก็หลงตัวเองยุ่งอีกทีนึงโอ้คนนั้นดังเป็นผู้เลย ดังเป็นผู้แตกเลย แล้วมันดังอยู่ตลอดไหมล่ะ ก็ไม่ใช่ บางทีถึงคราวนู้นดับเลยทีนี้ ดังกับดับมันอยู่ใกล้ๆกัน ดังเด่นดี มันไม่ดังอยู่ตลอดไงมันไม่ดังอยู่ตลอด เท่ากันในโลกอันนี้ในพื้นแผ่นดินอันนี้แต่เขาสร้างตำนานสร้างผลงานเอาไว้มันจะผลงานการสร้างทีนี้จนเป็นมนุษย์ได้เพราะใจสูงไง จะเป็นผู้เป็นคนได้อยู่ที่ผลของงาน ถ้าผลงานหลอกๆก็ยุ่งเลยทีนี้หัวจิตหัวใจแล้วนะมันห่างศีลห่างธรรม มันไปติดอย่างอื่นทีนี้ วัตถุนิยม นิยมในวัตถุอัตตาแปลว่าตัวตน หลงตัวลืมตนยุ่งเลยมันเกินกันที่การกระทำนั่นแหละ ถ้า วัตถุภายนอก ปัจจัยเงินทองก็ดี มันก็เด่น คนที่ มีฐานะร่ำรวย มันก็เด่นตรงนั้น แต่ถ้าเราไปหลงอ่ะหลง อยากจะมีอย่างเขาบ้าง อยากมีมากอย่างเขาบ้าง แค่คิดก็ทุกข์ได้อย่างทุกข์แล้วนี่ไม่รู้ จะตายวันตายพรุ่ง ไม่รู้จะเจ็บวัน นี้หรือเจ็บวันหน้าไม่รู้จะป่วยวันนี้หรือป่วยวันหน้าจริงๆเจ็บไข้ได้ป่วยมันไม่บังเอิญ มันมีติดตัวเรามาตั้งแต่ต้นแล้ว ความตายก็เช่นกัน สูงต่ำดำขาวก็ต้องไป แต่ท่านเชิดชูใครท่านชื่นชมใครทีนี้ ก็ชื่นชมคนที่ดำรงชีวิต แบบผู้มีธรรมะไง ใช้ศีลใช้ธรรมอยู่กับศีลกับธรรมตลอดชีวิตเลย ก็กล่าวถึงพูดถึงเกิดอยู่ที่หนึ่งไปสร้างคุณงามความดีที่หนึ่งก็ได้ ถ้าเกิดอยู่ที่นี่ถ้าสร้างความชั่วทำความชั่วไปอยู่ข้างหน้าก็ทำความชั่วอย่างเงี้ย ก็เดือดร้อนไปทั้งหมดเลยนะ เดือดร้อนไปทั้งหมด มันก็ไม่ใช่ความสุขแล้วไม่ใช่ หาความทุกข์ให้แก่ตัวเองสร้างความทุกข์ให้แก่ตัวเอง เกิดที่นี่ไปสร้างดีที่อื่น เกิดที่นี่สร้างดีที่นี่มันก็ได้นะ คนจบสูง หัวจิตหัวใจสูงกว่ามันก็ดีแล้วนี่ คนเรียนไม่สูงอ่ะ ไม่ดีไม่เรียนหาวิทยาลัยเลย แต่หัวจิตมันหัวจิตหัวใจ มันสูงมันก็ใช้ได้อยู่ แต่ประเภทหนึ่งที่ในเรียนสูงจบสูงแต่หัวจิตหัวใจช่างต่ำเหลือเกิน อีกประเภทหนึ่งก็ ยิ่งอยู่ต่ำ หัวจิตหัวใจต่ำด้วยเลยด้วยเราทำได้จนเคยชินทำดีแล้วนะเหมือนกับเราไปทำงานเนี่ย ทำจนเข้าที่เข้าทาง ลงตัว อยู่สูงหรือโตแล้วนะก็อย่าลืมนะ คิดถึงคนอื่นบ้าง ถ้าเรามีก็เผื่อแผ่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่บ้างอย่างนี้เป็นต้น ก็จะเก็บไว้เป็นตำนานที่ดีนะ จากผลการกระทำนะ